ครับที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็นกังหันน้ำนะครับกังหัน กังหันน้ำอเนกประสงค์นะครับท่านจะเอาไปเจาะรูใส่กับตัวอะไรก็ได้นะครับกังหันเราจะเจาะรูศูนย์กลางไว้นะครับ จะทำศูนย์กลางไว้ เป็นรู ต้นแบบนะครับรูนำร่อง ท่านก็ไปใส่คว้านใส่เพื่อใส่กับตัวกังหันน้ำหรือเพลาของท่านได้เลยนะครับ ไปขยายรูเอานะครับตรงนี้เราทำไว้เป็นแบบสำเร็จรูปนะครับเพื่อให้ท่านได้เอาไปใช้งานได้ง่ายๆนะครับกับกังหันน้ำ มาแทนกังหันน้ำเกล็ดดาวนะครับตัวนี้คงทนถาวรแน่นอนนะครับเพราะทำจากสแตนเลสแท้นะครับสแตนเลสไร้สนิมไม่ขึ้นสนิมนะครับเกรดสามศูนย์สี่นะครับ ฝาถ้วยนี่ก็จะเป็นฝาอุดหัวสแตนเลสนะครับ เชื่อมนะครับเชื่อมอาร์กอนติ๊กนะครับ อยู่แน่นอนนะครับตรงนี้ แข็งแรงนะครับ เราก็เชื่อมหลายจุดนะครับ เชื่อมหลายจุดเพื่อให้เกิดความแข็งแรง คงทนแล้วก็ถาวรนะครับแกะไม่ออกนะครับเจียไม่ออกแล้วก็เชื่อมอาร์กอนมันจะเรียบนะครับไม่ไม่เลอะ ไม่ ไม่เปอะปะนะครับเรียบร้อยสวยงามนะครับราคาจะสูงนิดนึงนะครับแต่ก็นำไปใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้ขนาดตัวจานจะอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะครับจานสิบเอ็ดนิ้วแล้วก็ถ้วย ถ้วยนี่จะอยู่ที่สิบสามนิ้วนะครับ ความกว้างหัว มุมรัศมีหรือว่าความกว้างเส้นผ่าศูนย์กลางเลยนะครับจากถ้วยถึงถ้วยสิบสามนิ้ว แล้วก็ตัวจานสิบเอ็ดนิ้วนะครับรูนี่หนึ่ง สองหุ่นครึ่งนะครับ ถ้วยก็ขนาด ถ้วยนี่จะอยู่ขนาดหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งพอดีนะครับสแตนเลสตัวแผ่นนี่ก็จะอยู่ที่สองมิลนะครับสองมิลเต็มนะครับ สองมิลลิเมตร ความหนานะครับแข็งแรงนะครับ ไม่ส่ายมากไม่โบกมากนะครับเพราะว่าจานหนา นะครับเป็นสแตนเลสนะครับ ก็ท่าน สั่งตัวนี้ก็จะได้ไปเท่านี้นะครับท่านก็นำไปเจาะรูไปคว้านรูแล้วก็ทำหน้าแปลนยึดกับอุปกรณ์ชิ้นงานของท่านได้เลยนะครับกับกังหันน้ำเพื่องานอเนกประสงค์เอาไปใส่ พวก ไดมอเตอร์หรือ อุปกรณ์เครื่องซักผ้านะครับเพื่อมาปั่นไฟได้นะครับ